สวัสดีค่ะหูหู สวัสดีค่ะลูกหมีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอม
ค่ะวันนี้เรามาพบกันที่
บ้านถั่วสายฟ้าค่ะ
ค่ะบ้านถั่วสายฟ้าบ้านผาบ่องค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ
เราจะมาดูวิธีการคั่วถั่วใช่ไหมคะ
ค่ะถั่วที่ขึ้นชื่อของแม่ฮ่องสอนนะคะก็คือถั่วลายเสือและถั่ว
เสือสามหมอกค่ะ
ค่ะเสือสามหมอกหรือว่าเสือซ่อนลายจะมีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะทำยังไงมีเทคนิคอะไรให้ได้มาซึ่งความอร่อยนะคะเราไปพบกันเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับพี่สายฟ้าค่ะพี่สายฟ้าคือใครใช่ลูกคุณชมพู่ไหมคะ
ไม่
<laughs> ไม่ใช่พี่สายฟ้าเป็น
ครับครับ สวัสดีครับผมชื่อสายฟ้านะเป็นเจ้าของร้านถั่วสายฟ้าบ้านผาบ่องนะครับ
ค่ะก็วันนี้เราจะมาดูวิธีการคั่วถั่วเนาะที่นี่มีถั่วหลากหลายชนิดแล้วก็มีสินค้ามากมายเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับมี
มีข้าวโพดคั่วด้วย
มีครับมีหลายชนิดครับที่หลักๆก็มีถั่วลายเสือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถั่วเสือสามหมอกหรือเรียกว่าถั่วเสือซ่อนลายนะครับแล้วมีป๊อปคอร์นไทยใหญ่ครับ
ค่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็
ครับ
ทดลองคั่วด้วยนะคะแล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้พี่สายฟ้าได้แนะนำนะคะว่าเอ๊ะถั่วแต่ละอย่างมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมีกรรมวิธียังไงบ้าง
ครับได้ครับ ครับ
เริ่มต้นที่ถั่วแรกเลยดีกว่านะคะถั่วแรกที่ทุกคนอยากจะรู้จักนั่นก็คือถั่ว
ถั่วเสือสามหมอกหรือถั่วเสือซ่อนลายนะครับเดี๋ยว
ทำทำไมมีสองชื่อคะ
อ่าคือ แต่ละร้านก็จะชื่อไม่เหมือนกันนะครับก็คือร้านผมจะใช้ชื่อถั่วสามหมอก
อ๋อ ค่ะ
แต่แต่หลักๆก็คือถั่วซ่อนลายนะครับ
อ๋อโอเคค่ะวิธีการทำทำยังไงคะถั่ว
ครับ ถ้า
สามหมอก
ถั่วสามหมอกนี้เริ่มต้นคือเรามันคือเป็นเป็นถั่วลายเสือนะครับ
ค่ะ
แล้วเอาไปเอาไปต้ม
ค่ะ
แล้วก็นำมาคั่วแต่ตอนนี้ก็คือจะเป็นแค่ขั้นตอนการคั่วนะครับเพราะว่าเราจะต้มกลางคืน
อ๋อ ค่ะก็คือต้มเอาไว้เสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้ง
ครับ ครับ ครับ
ผึ่งให้หมาดๆเนาะพอพอรุ่งเช้าก็เริ่มคั่ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ คั่วนี้ใช้กรรมวิธีแบบโบราณใช่ไหมคะคั่วกับเกลือถูกไหมคะ
ครับ ครับคั่วกับเกลือแบบ
แล้วใช้ วิธีอ่า
โบราณคือใช้ใช้เตาฟืนนะครับครับ
อ๋อค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเห็นพี่เอ็มกับพี่ลูกหมีก็จะแสบตากันนิดนึงเนาะเพราะว่าเราใช้กรรมวิธีแบบแบบดั้งเดิมเนาะแบบวิถีชุมชนใช่ไหมคะก็ใช้ฟืนเนาะเพราะฉะนั้นกลิ่นอายของถั่วมันก็จะมีกลิ่นฟืนนิดๆเนาะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ถั่วกับเกลือคั่วกับเกลือถูกไหมคะแล้วก็รสชาติล่ะคะ
เกลือครับครับ รสชาติ ตอนนี้จะออก กรอบอ่ามีความ ก็คือคั่วเกลือคือจะมีความเค็มหน่อยแต่ไม่เค็มมากนะครับ
ค่ะ ค่ะอือฮะ
ครับแล้วก็ถั่วซ่อนลายนี่ก็คือจะจะกรอบกว่าลายเสือดั้งเดิมนะครับ
อ๋อเพราะว่ามันผ่านกรรมวิธีการทำสองขั้นตอนเนาะต้มแล้วก็ไปคั่วใช่ไหมคะแล้วก็ตอนคั่วนี้ใช้เวลานานไหมคะในการคั่ว
ครับ การต้ม ครับ ครับ ประมาณ อ่าประมาณแปดถึงสิบนาทีครับแล้วแต่ความแรง
อ๋อ ต่อกระทะใช่ไหม
ครับแล้วแต่ปริมาณของถั่วแล้วก็ความแรงของไฟ
ค่ะแล้วถั่วนี้เราได้มาจากไหนคะปลูกเองด้วยไหมคะ
อันนี้จะรับซื้อจากชาวบ้านในชุมชนนะครับ
อ่า ค่ะ
ถ้าไม่พอเราก็จะซื้อจาก อ่าต่างอำเภอก็คือปางมะผ้านะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะถั่วที่ดีเรามีวิธีการดูยังไงคะว่าเอ้ยอันนี้แหละมันจะทำให้กระทะนี้อร่อยเป็นพิเศษ
ครับ ก็คือเราจะคัดแบบเอาเอาเม็ดที่เป็นคัดเม็ดเม็ดใหญ่เลยครับ
อ๋อเม็ดใหญ่เบอร์ใหญ่นะฮะ
ครับ เบอร์ใหญ่ นะครับ
แล้วก็
แล้วก็ดูดูก็คือถ้า
ไม่
วิธีสังเกตก็คือจะ บนผิวถั่วจะเป็นลายนะครับที่เรียกถั่วลายเสือครับ
อ๋อ ค่ะ ตอนได้มาก็คือได้มาเป็นฝัก
ครับ
เสร็จแล้วก็มากระเทาะเปลือก
ครับ
ก็เอาเม็ดข้างในไปไปแช่น้ำเนาะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งคืนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มาผึ่งให้แห้งเสร็จแล้วก็ลงไปคั่ว
ครับ ครับ
โอ้โหรับรองว่า
หลายหลายขั้นตอนครับ
หลายขั้นตอนรับรองว่าแต่ว่าถั่วเนี่ยมันมีโปรตีนสูงใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทานแล้วรับรองนะคะกล้ามเนื้อต้องมาแน่นอนแต่ถ้าทานมากเกินไปมันก็จะเป็น
ครับ
six pack seven pack นะคะค่ะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการคั่วนะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการบรรจุตอนนี้เราต้องมาดู
ครับ
station นี้ก่อนค่ะก็คือ station ของโกดังเก็บถั่วค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้มีอยู่หลายร้อยโลเนาะพันโลถึงไหมคะ
ครับ ครับถึงอยู่ครับ
ถึงเนาะเป็นตันนะคะเป็นตันถั่วที่ได้มาจากที่ไหนบ้างคะ
ครับ นี้อ่าเราจะซื้อจากในชุมชนนะครับคือปลูกในผาบ่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ที่ตอนนี้ที่กำลังมาก็คือปลูกที่ที่เรารับซื้อนะครับคือที่บ้านบอกจะแปรบ้านกุไม้สัก
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะมีที่บ้าน บ้านลุกเข้าอ่าไม่ใช่
ลูกข้าวหลามปางมะผ้าใช่ไหม
ครับ บ้านน้ำบ่อสเปรย์นะครับปางมะผ้าเมื่อก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หลังมาก็คือเป็นพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยลงมาปลูกด้านล่างเพราะว่า
ค่ะ
เนื่องจากขาดแคลนน้ำนะครับก็คือ
อ๋อเขาชอบน้ำ
ครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงฝนจะปลูกบนดอยแล้วก็ถ้า
ค่ะ
หลังฝนก็จะมาปลูกด้านล่างนะครับ
ค่ะก็คือแสดงว่าถั่วเนี่ยปลูกได้ตลอดทั้งปีแล้วแต่ช่วงฤดูถ้าหน้าฝนฤดูฝนมีน้ำ
ครับ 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 ครับ
ก็บนดอยถ้าช่วงน้ำแล้งหน่อยก็ลงมาปลูกข้างล่างแถวมอกจำแปแถวผาบ่องก็ปลูกเนาะ
ครับ ครับ จำแปลก ครับหมกจำแปลกกุ้งไม้สักเนี่ยครับปางหมู
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เราเรียกพันธุ์นี้ว่าอะไรคะสายพันธุ์อะไรเอ่ย
นี้ ถ้าสายพันธุ์ทางเกษตรเรียกว่าพันธุ์กาฬสินธุ์สองนะครับ
อ๋อค่ะ
หรือที่ที่เรียกกันว่าถั่วลายเสือนะครับก็คือ
ค่ะ
ฝักจะไม่เหมือน
อืม
ถั่วลิสงทั่วไปก็คือจะมีความ
เป็นยังไงเอ่ย
ฝักจะยาวกว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
เม็ดอาจจะส่วนมากจะเป็นสามเม็ดถึงสี่เม็ดนะครับ
อ๋อในหนึ่งในหนึ่ง
ในในในหนึ่งฝักนะครับแล้วก็ลักษณะเด่นก็คือจะ
ค่ะอือฮึ
มีลายนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวครูลองแกะดูให้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลองแกะดูเนาะหนึ่งหนึ่งอันนะคะขออนุญาตนะคะอืม อือฮึโอ้จริงด้วย
ครับ
แต่ว่าตอนเราเอาไปคั่วเขาก็จะอ้วนขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับแล้วก็เราจะผ่านการคัดเมล็ดอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อแบบนี้ถือว่า
นี่จะอยู่ที่อ่าเกรดสองนะครับคือจะเป็นเม็ดกลาง
เกรดสอง
ถ้ามีเม็ดใหญ่ก็คือจะเป็นเม็ด
อ๋อ
จะมีเม็ดเล็กเม็ดกลางและเม็ดใหญ่นะครับ
ค่ะอือฮึ
ครับถ้าทำได้ไปทำถั่วลายเสือนะจะจะจะเอาเม็ดใหญ่ไปทำนะครับกับเสือซ่อนลายแล้วก็
ค่ะอืม ค่ะ
ถ้าเม็ดกลางเราจะไปกระเทาะเปลือกอีกรอบนึงแล้วก็มาทำถั่วสมุนไพรนะครับ
อ๋อก็คือไม่เสียของนะคะสามารถแปรรูปได้หลายอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ทั้งนี้ก็คือมาจากถั่วชนิดเดียวกันก็คือพันธุ์กาฬสินธุ์สองเสร็จแล้วก็ไปแปรรูปเป็นเอ่อเสือซ่อนลายหรือเสือสามหมอกเนาะแล้วก็ถั่วลายเสือใช่ไหมคะแล้วก็ถั่วสมุนไพรเนาะ
ครับ เสือซ่อนลาย ครับ ครับ ไผ่แล้วก็จะมีก็คือถ้าเม็ดเล็กสุด
ค่ะ
เราจะไปบีบทำน้ำมันถั่วลายเสืออีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อน้ำมันถั่วลายเสือ
ครับ
โอ้โหน่าน่าสนใจค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราชมโกดังเสร็จแล้วเราไปคั่วถั่วกันนะคะ
ครับนะครับ
ตอนนี้เราก็แสบหูแสบตากันมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามาอยู่ในดงของการ
คั่วถั่วครับ
คั่วใช่ไหมคะตอนนี้มีกี่เตาด้วยกันคะพี่สายฟ้าคะ
ตอนนี้คั่วอยู่สามเตาด้านด้านหลังบ้านอีกสองเตานะครับ
อ๋อเป็นห้าเตานะคะ
ห้าเตา
ตอนนี้คือแสบตามากเลยค่ะ จะหายใจไม่ออกแล้วค่ะ
ครับ
แต่เพื่อความอร่อยแล้วเราต้องอดทนค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้คั่วอยู่นี่คือถั่ว
อันนี้ แต่รอบนี้เป็นอ่ารอบแรกเอ่อเป็นถั่วลายเสือนะครับตอนนี้เพราะว่า
ค่ะอ๋อ
คั่วถั่วคั่วถั่วเสือซ่อนลาย
เสร็จแล้ว
เอ่อเสร็จแล้วครับ
อ๋อแต่ว่าอีกเตาหนึ่งนั้นยังเป็นถั่ว เสือซ่อนลายอยู่เนาะโอเคค่ะ
ซ่อน ครับ
ก็ที่เราบอกเนาะว่าเราใช้เกลือใช่ไหมคะ เมื่อกี้พี่ลูกหมีมีคำถาม
ครับ
อยากจะถามว่า
ถามว่าใช้เกลืออะไรเหรอคะ
อันนี้ใช้เกลือสินเธาว์นะครับในการคั่วครับ
อืม ค่ะ
แล้ว
โอ้
หนึ่งครั้งเนี่ยค่ะคือเปลี่ยนเลยไหมคะ
ถ้าอ่าถ้าถั่วเสือซ่อนลายนะครับจะใช้เกลือถ้าจะใช้คั่วอยู่ประมาณ ห้ารอบนะครับ
อืม
ถ้าห้ารอบเสร็จแล้วก็จะทิ้งเลยครับแล้วก็ใช้เกลือใหม่ ครับแต่ถ้าถั่วลายเสือประมาณ
อ๋อ
ประมาณสิบถ้าถั่วลายเสือจะประมาณสักสิบโลครับเปลี่ยนรอบหนึ่งครับ
อ๋อแล้วกระทะรอบหนึ่งนี้จะประมาณกี่โลคะสิบโลไม่ถึง
ครับ รอบหนึ่งประมาณสักสองโลครึ่งถึงสามโลครับ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ครับ
คุณป้ากับคุณพี่ๆเขาก็คือทนไฟมากนะคะ
ครับเหมือน
เราน่าจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ เสือทนไฟค่ะ
ครับ <laughs> ครับ
อ๋อพี่เขาเก่งกันมากเลยค่ะ
นี่คือคั่วแต่เช้าเลยครับตั้งแต่มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับเลิกก็ประมาณสี่โมงห้าโมงครับ
ค่ะ ค่ะ โห
วันหนึ่งสักกี่กิโลคะเนี่ย
ประมาณร้อยกว่าโลครับ
โอ
ค้รับ
นี่ต้องไม่เรียกพี่สายฟ้าแล้วค่ะ ต้องเรียกเสี่ยสายฟ้าแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราหลังจากที่เราฝ่าดงควันมาแล้วนะคะ ทนความร้อนกันมาแล้ว ตอนนี้ถึงใกล้เวลารับประทานแล้ว แต่ยังรับประทานไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องมาทำการ
ครับ การคัดเมล็ดนะครับ
ค่ะ วิธีการคัดทำยังไงคะ
ก็คือ
อ่าฮะ
ขั้นตอนแรกคือเราจะเอาไปร่อน ร่อนเม็ดเล็กออกก่อนครับใช้ตะแกรงร่อนเม็ดเล็กออกก่อนแล้วก็มาคัดเม็ดที่มันไหม้
ในตะแกรง อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็คัดเสร็จแล้วก็เอาไปขายได้เลยครับ
เอา อ๋อไปขายได้เลย เก็บเม็ดดีไว้ หรือเก็บเม็ดเสียไว้คะ
เก็บเม็ดดีไว้ครับ
ค่ะ เก็บเม็ดดีไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งเม็ดเสีย แล้วคราวนี้พวกพวกเกลือเอยพวกเม็ดเสียอะไรเงี้ย ทางทางร้านจัดการยังไงล่ะคะ
ถ้าเป็นเม็ดเสียเราจะไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ
อ๋อ แล้วเกลือล่ะคะ
เป็น
เกลือที่มัน
เกลือ จะเอาไปเป็น พวกเป็นวัชพืชพวกนี้ครับก็คือแบบ
อ๋อไป อือฮะ
แทนการใช้ เอ่อยาฆ่าแมลงนะครับ
ปุ๋ยอ๋อแทนการฆ่าแมลงเนาะก็คือใช้
ครับ คือไปไปฆ่าหญ้าได้ครับ
โอเคก็คือไปกำจัดวัชพืชเลยเนาะ เพราะความเค็มของเกลือใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็คือมันยังจะเค็มอยู่เนาะ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนสีจากสีขาวไปเป็นสีดำแล้วเนาะ
เค็ม ครับเพราะว่าในในตัวของถั่วลิสงมันมีน้ำมันนะครับเวลาคั่วแล้วน้ำมันมันออกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ทำให้เกลือเป็นเป็นสีดำเป็นครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะไปลองคัดเมล็ดแล้วก็ลองคั่วว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ไปดูกันค่ะ พี่สายฟ้าคะเสียงอะไรคะเนี่ยบุบปับบุบปับบุบปับเสียงอะไรคะ
นี่จะเป็นป๊อปคอร์นไทยใหญ่นะครับ
โอ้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 โหรุนแรงมากค่ะมันคืออะไรคะ
ครับ เป็นป๊อปคอร์นไทยใหญ่นะครับตอนนี้ก็คือจะจะทอดน้ำมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กระเด็นแรงนะครับ
ค่ะเออไม่ไม่ทราบว่าเราเรามาอยู่กันทำไมตรงนี้คะอันนี้คือแบบว่าโอ้โหพายุน้ำมันกำลัง โหมกระหน่ำเราอยู่นะคะนอกจากพายุควันตรงเมื่อกี้นึงแล้วนะคะอันนี้คือป๊อปคอร์นไทยใหญ่
นี่อันนี้ ครับป๊อปคอร์นไทยใหญ่คือถ้าถ้าไม่ปิดก็คือกระจายหมดเลยครับนะครับ
หืม
นี่ต้องปิดไว้ก็คือใช้เวลาทอดไม่นานครับแป๊บเดียวประมาณสัก
ค่ะ อ๋อ
สองนาทีครับ
อ๋อแล้วก็ออกมาเป็นป๊อปคอร์นเลยเนาะพร้อมที่จะไป
ครับ
เปิดหนังดูแล้วก็
ครับ
กินป๊อปคอร์นไปด้วยนะคะ
กินได้เนี่ย
ป๊อปคอร์นไทยใหญ่ภาษาไทยใหญ่เรียกอะไรนะคะ
ก็คือ ข้าวเขคั่ว
อ๋อข้าวแขโคอ่า
ข้าวเขคั่ว
ใช่ค่ะอือ
ประมาณนี้ครับ นี่ก็ได้แล้วครับ
ก็ ค่ะแต่เห็นมีสองสีอะค่ะสีเหลืองคือพันธุ์อะไรคะ
นี่ครับ ครับ สีเหลืองพันธุ์สายน้ำผึ้งครับ
ค่ะแล้วสีม่วง
สีม่วงเป็นพันธุ์ไรเบอรี่ครับ
อ๋อโอ้โหสุกแล้วพร้อมรับประทาน
ครับ ถ้าอันนี้ถ้าถ้าตักขึ้นมาก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ไปร่อนเม็ดที่ไม่แตกออกอีกรอบหนึ่งครับ
นะคะ อืม อ๋อก็มีคัดเกรดอีกรอบหนึ่งเนาะโอเค
ครับ นี่คือทางเราจะจะไม่ใช้เนยไม่ใช้น้ำตาลนะครับ แต่จะใส่เกลือครับ ครับ
รุนแรงจริงๆค่ะบ่งบอกถึงความอร่อยนะคะ
เดี๋ยวตอนตอนเสร็จเดี๋ยวดูทางทางนี้ได้นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
พี่ลูกหมีคะ
คะ
อยากจะลองคั่วไหมคะอันนี้
ลองก็ได้ค่ะ
station นี้พี่เอ็มยกให้พี่ลูกหมีเลยนะพี่เอ็มขอไปคั่วถั่วดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ
ทนความร้อนแต่ไม่ทนความน้ำมันค่ะไม่ทนน้ำมันค่ะ
น้ำมัน
โหพี่เขาสามารถจริงๆค่ะ
นี่
เออแอบถามนิดนึงค่ะแล้วพี่สายฟ้าได้ลองคั่วเองบ้างไหมคะนอกจากนั่งนับตังค์แล้วค่ะ
คั่วเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้คั่วแล้วก็คือมอบให้เป็นพี่เขามาคั่วแทน
ต้องให้มืออาชีพนะคะ
ครับ ครับ
มืออาชีพด้านการคั่วเนาะโอเคค่ะ
ครับ
ร่อนร่อนพยายามร่อนเอา
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
ครับให้เม็ดที่ไม่ไม่แตกลงไปครับ
ให้เม็ดที่มันไม่แตกลงไปโอ้โหสายซ้ายขวาอย่างนี้เหรอคะ
ครับใส่อย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋อแล้วจริงๆหลักการต้องทำยังไงคะ
ยังไงก็ได้ให้ให้เม็ดไม่แตกมันลงอะครับ
อ๋อให้เม็ดที่มันไม่แตกลงนะคะ
ครับ
อ่ะลุยค่ะ
ขออนุญาตวางนะคะ
ค่ะอ่ะลองค่ะ น้องคะให้สายกระบุงค่ะ <laughs> ไม่ใช่สายตัว โอเคค่ะ พอใช้ได้ไหมคะ
ครับแต่
รับพาร์ทไทม์ไหมคะที่นี่รับเจ้าหน้าที่เพิ่มไหมคะ
ก็ดีครับ
<laughs> ค่ะน้องหมีคะสำหรับ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็หลังจากที่เราดูการคั่วเรียบร้อยแล้วเนาะบรรจุซองไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาถึงตอนช้อปปิ้งแล้วค่ะเราจะกลับบ้านกันแล้ว วันนี้มีอะไรขายบ้างคะ
อ่าจะมีอยู่ประมาณสิบแปดชนิดนะ
สิบแปด
ใช่
สิบแปดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เลือกดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ
ที่ขายดีก็จะมีเป็นถั่วลายเสือกับเสือซ่อนลาย
ค่ะมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
จะมีถุงละเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็สามสิบห้าสามถุงร้อย
ค่ะแล้วก็อะไรขายดีที่สุดนะคะ
ขายดีก็จะมีเป็นถั่วเสือซ่อนลายแล้วก็ถั่วลายเสือค่ะรองลงมาก็จะมีเป็นป๊อปคอร์นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะ
แล้วก็มีอย่างอื่นแนะนำไหมคะ นอกจากป๊อปคอร์นถั่วลายเสือถั่วเสือซ่อนลาย
จะมีเป็นถั่วกะลาแปแล้วก็เอ่อถั่วลูกไก่พวกนี้
ค่ะ
ที่ขายดีนะคะ
สิบแปดชนิดจำได้หมดไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
ได้อ่าแต่เราจะไม่ให้ไล่ถามเนาะว่ามีอะไรบ้างสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ผ่านไปผ่านมาเนาะแล้วอยากจะแวะซื้อนะคะก็มาที่นี่ได้เลยค่ะบ้านถั่วสายฟ้าบ้านผาบ่องนะคะก็มาเจอกับน้องพิมพ์นะคะแล้วก็พี่สายฟ้าได้เลยนะคะก็เราขออนุญาตช้อปปิ้งกันนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดการคั่วนะคะรวมไปถึงเรื่องของข้าวโพดเนาะข้าวโพดคั่วหรือว่าป๊อปคอร์นไทยใหญ่นะคะก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะก็แวะมาได้ที่
ครับมาได้ที่ร้านถั่วสายฟ้าบ้านผาบ่องครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลผาบ่องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับใครสนใจก็มาศึกษาได้ก็คือเราเปิดเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้นะครับ
ค่ะ
การคั่วถั่วลายเสือนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะที่สำคัญนะคะถ้ามาแล้วบอกว่ามาจากรายการรู้เรียนเล่นที่นี่แม่ฮ่องสอนเมืองแห่งการเรียนรู้ได้ลดพิเศษไหมคะ
เรียน ครับ ได้ครับพิเศษครับเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ด้วยครับ
ได้พิเศษไปเลย โอเคค่ะได้ทั้งลดแลกแจกแถมนะคะอย่าลืมแวะมานะคะบ้านถั่วสายฟ้าใช่ไหมคะที่บ้านผาบ่องนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะพวกเราต้องลากันไปก่อนแต่ก่อนจะลากันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วติดตามกันค่ะว่า
ไลค์กดแชร์
อี พี หน้าพี่เอ็มกับพี่ลูกหมีจะพาน้องๆพาหูหู ไปเที่ยวที่ไหนไปดูไปเรียนรู้อะไรบ้างนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ